วันนี้โดโด้ทำอะไรดีจะมาแจกสูตรลับโทสต์แนวใหม่ที่ไม่มีใครเหมือนนั่นก็คือแทนแทนแทนข้าวโพดคัสตาร์ดโทสต์ใครชอบกินข้าวโพดเหมือนพี่โดโด้บ้างยกมือ จุดเริ่มต้นมาจากวันก่อน พี่โดโด้ได้ไปเก็บข้าวโพดหวานจากไร่ในเชียงราย
ขอสักสองฟักเน้อ
กลับมาลองทำเมนูนี้ดู กินแล้วเฮ้ย อร่อยอ่ะ มันใช่ มันขายได้ ด้านนอกโรยหน้าด้วยถั่วแอลมอนด์กรุบกรอบ ด้านในเป็นข้าวโพดคัสตาร์ด กินเปล่าๆหรือราดน้ำผึ้ง เป็นอาหารเช้าหรืออาหารว่างกับกาแฟชาไอติมก็ฟินมาก มา ได้เวลาไปโยนทุกคนไปดูกันเลย เริ่มจากข้าวโพด อันนี้แกะให้ดูว่ายังดิบอยู่นะ ถ้ายังดิบอยู่เราต้องเอาไปต้มหรือนึ่งให้สุกก่อน
เพื่อความสะดวกไปซื้อตามร้านที่เขาต้มสำเร็จมาเลยก็ได้ใช้ประมาณสองฝัก
แล้วใช้มีดฝานเอาแต่ส่วนที่เป็นเมล็ดมานะ จากนั้นนำมาขยำให้หลุดออกเป็นเม็ดๆ ต่อมานำขนมปังปอนโฮลวีตมาฉีกเป็นชิ้นๆ หรือจะหั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆ ผสมเข้าไปได้เลย คลุกให้เข้ากันดีแล้วเทใส่ในพิมพ์สี่เหลี่ยม หรือจะใส่ในพิมพ์ที่เพื่อนๆมีแบบไหนก็ใส่ได้เลยนะ ส่วนของพี่โดใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมกว้างเก้ายาวเก้าสูงสองนิ้ว และอย่าลืมรองกระดาษรองอบด้วยนะ เมื่อเทลงไปให้เต็มพิมพ์แล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วใช้ไม้พายกดเบาๆให้เรียบนะ ตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของคัสตาร์ดกันนำไข่ไก่สองฟองผสมกับวิปปิ้งครีม นมสด น้ำตาลทรายกลิ่นวานิลาและเกลือป่นเล็กน้อย ตีให้เข้ากันดีเลยนะ จากนั้นนำไปเทในพิมพ์สี่เหลี่ยมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ เทให้ทั่วๆเลย แล้วใช้ไม้พายหรือช้อนกดขนมปังที่ลอยขึ้นมาให้จมลงไปด้วยนะ ต่อมานำเนยจืดมาวางให้ทั่วหน้าขนม ตามด้วยถั่วอัลมอนด์สไลด์แผ่นบาง หรือจะเพิ่มผลไม้อบแห้งตามชอบก็ได้ ตบท้ายด้วยน้ำตาลทรายแดงป่นหรือน้ำตาลทรายแดงเม็ดโรยให้ทั่วๆเลย จากนั้นนำไปอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียสไฟบนล่างนาน สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับ เมื่ออบเสร็จแล้ว อุ้ยสีสันสวยงามเป็นสีเหลืองทอง กลิ่นก็หอมมาก น่ากินไหมครับเพื่อนๆ พี่โดโดบอกได้สองคำเลยครับว่ารสชาติหอมอร่อยหวานไม่มาก ราดน้ำผึ้งอีกสักหน่อย มันช่างนุ่มละมุนลิ้นแบบคัสตาร์ดนมสด อิ่มท้องแถมได้ประโยชน์เต็มคำจากข้าวโพด เข้ากันแบบดีมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและติดตาม โดโดทำอะไรดีและช่องเอลฟินคาเฟ่ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้านะ